เด็กสาวมองดูหนุ่มชายที่กำลังว่ายน้ำแต่เรียกดังๆว่าผัวตัวเองคะหนุ่มชายได้ยินอย่างนั้นก็งงไม่เข้าใจหนุ่มชายชื่อนกดูเด็กสาวชื่อเกอึนบีเป็นลูกสาวของครูของนกดูนกดูอยากเรียนมวยจากครูมากแต่ครูกลับอยากให้เขาแต่งงานกับลูกสาวของตัวเองสิ่งที่ทำให้เขางงยิ่งกว่านี้คือเด็กสาวคนนี้ก็ถูกใจเขามากติดตัวนกดูทั้งวันเลยเรียกผัวผัวทำไมนกดูทนไม่ไหวจึงพูดตรงกับเกอึนบีว่าโลกใบนี้กว้างใหญ่มากพี่ต้องไปต่อพี่จะแต่งงานกับหนูไม่ได้หรอกอึนบีฟังแล้วโมโหเธอเอามือนกดูใส่ถ่านร้อนๆเด็กสาวคนนี้ก็ดื้อจริงๆเนาะนกดูต้องใช้แรงอย่างมากถึงเอามือออกมาได้ตอนนั้นครูเดินมาโดยกำลังเมาเหล้าอึนบีบอกพ่อว่าพ่อคะพี่เขาไม่อยากแต่งงานกับหนูละครูฟังแล้วโกรธมากนกดูรีบอธิบายว่าผมหมายถึงอึนบียังเล็กมากครูก็เห็นด้วยทันใดนั้นมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งวิ่งมาแจ้งว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วนกดูรีบกลับบ้านมาดูแต่ไม่ทันอีกพี่ชายโดยบาดเจ็บหนักมากส่วนพ่อไม่ไหวนกดูเล่นมวยเก่งจึงไปต่อสู้กับพวกมันสุดท้ายก็จับได้คนหนึ่งในนั้นเขาอยากรู้ว่าใครเป็นคนสั่งทำลายครอบครัวเขาแต่คุณพ่อมาห้ามนกดูแล้วบอกศัตรูออกไปสินกดูไม่รู้เรื่องเลยพ่อย้ำว่าไม่ต้องสืบสวนเรื่องนี้อีกแค่ย้ายบ้านก็พอแล้วนกดูก็เริ่มเข้าใจว่าตั้งแต่เมื่อเกิดมาเขาถูกกล่าวหามาตลอดคุณแม่ก็ตายเพราะนั่นแหละเขาไม่รู้ว่าพวกคนนี้คือใครทำไมถึงอยากฆ่าเขาจนตายขนาดนี้ครูบอกว่ากลุ่มคนนี้มีมืออาชีพมากนกดูก็ใจร้อนอยากรู้ว่าพวกเขาเป็นใครเขาปล่อยพ่อไว้แล้วไล่ตามเส้นทางของศัตรูอีกไม่นานเขาไปถึงดินแดนของอันจางซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของกษัตริย์เนื่องจากความทะลึ่งเกินไปของกษัตริย์ทำให้ชาวบ้านในเมืองลำบากมากหญิงสาวชื่อยองยูหนีไปในมุมถนนเธอแต่งตัวเป็นผู้ชายแล้วรอกษัตริย์เดินผ่านเธอว่าจะฆ่ากษัตริย์เมื่อกำลังจะยิงธนูนกดูก็วิ่งมาชนเธอทำให้ธนูตกลงพื้นเมื่อหันไปมองก็พลาดโอกาสแล้วนกดูก็ไม่สนใจว่ายองยูจะรู้สึกยังไงเขาแค่อยากหาคนที่วางแผนฆ่าครอบครัวเท่านั้นดูเหมือนว่าเกือบจับได้แล้วแต่เมื่อถอดผ้าออกมานี่คือหญิงสาวนะนกดูทึ่งตอนนั้นมีกลุ่มทหารคนหนึ่งมาจับนกดูจริงๆว่าลุงคนนี้เพิ่งเสียหลานชายเพราะความรุนแรงของกษัตริย์ฉะนั้นคุณลุงโยนหินเข้าไปตัวกษัตริย์การกระทำอย่างนี้ทำให้กษัตริย์โกรธมากจึงเก็บกระชาวเมืองแทนรวมทั้งยองยูและนกดูด้วยคนเดินผ่านถนนก็ถูกจับไว้หมดยองยูเห็นนกดูก็รู้สึกโกรธมากเหยื่อมาแล้วแต่พลาดอีกถ้าไม่เจอคุณก็ฆ่ากษัตริย์ได้แล้วนกดูก็บ่นว่ายองยูขวางทางเขาสองคนทะเลาะกันแรงมากโดยไม่รู้ว่าอันตรายอยู่ใกล้ตัวคืนนั้นยองยูพยายามคลานออกมาจากคุกแต่รูเล็กมากคลานต่อไม่ได้ร่างกายติดกับประตูตอนนั้นนกดูหัวเราะเยาะเธอไม่มีทางเลือกเธอต้องขอร้องนกดูแต่นกดูบอกว่าทำไมตอนเช้ายังปากใหญ่ละตอนนี้ทำไมอ่อนแอจังไม่กล้าพูดอีกเหรอพูดจบก็ไปนอนต่อกลัวว่าผู้คุมจะตื่นยองยูก็กังวลมากคุณช่วยผมหน่อยขอร้องผมซะผมขอร้องนกดูลุกขึ้นดึงขายองยู วันต่อไป ยองยู นกดูและคนอื่นคนอื่นโดนพาไปสอบถามคำให้การ ระหว่างเดินทาง เสียงเรียกร้องของคนอื่นดังมาก ยองยูคำนึงถึงวันที่ครอบครัวโดนฆ่าตายไปหมด เขากลัวจนทำตัวไม่ถูก ยองยูพูดไม่ไหว ทำให้ข้าราชการโกรธมาก นกดูจึงมาช่วยทันที สิ่งที่นกดูพูดทำให้กษัตริย์ประทับใจมาก เพราะฉะนั้นสองคนได้ปล่อยตัวไป หลังจากนั้นนกดูก็ดำเนินการค้นคว้าความจริงต่อ แต่ศัตรูอยู่ในความมืด ส่วนตัวเองอยู่ในความสว่าง ถ้าหาไม่เจอฆาตกร ก็รอศัตรูมาเองก็แล้วกัน เขามาดื่มเหล้าที่ร้านหนึ่ง เจ้าร้านเอาอาหารมา นกดูก็ไม่สงสัยอะไร กินเหมือนเสืออดหิว แต่เจ้าร้านแอบมองดูข้างนอก เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง อีกไม่นาน นกดูคลานออกมา ดูลำบากมาก ศัตรูก็มาแล้ว เมื่อศัตรูว่าจะลงมือ ผู้คุมก็มาพอดี ศัตรูต้องหนีไป แต่นกดูเป็นพิษ แล้วค่อยตายต่อหน้าสองคน ศัตรูเห็นแล้วก็ออกไปทันที กลับไปที่ร้านเหล้า ยืนยันว่าเหล้าหมดแล้ว จึงฆ่าเจ้าร้านตายเพื่อปิดปาก ศัตรูทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วก็กลับไป แต่ข้างหลังมีคนตามไป เอาจริง นกดูเป็นคนวางแผนเอง เพื่อรู้ว่าใครเป็นผู้สั่ง นกดูถึงต้องทำแบบนี้แหละ หลังหนึ่งคืน นกดูตามไปถึงสถานที่แปลกๆ ที่นี่มีแต่ผู้หญิง ไม่เห็นมีผู้ชายสักคน นกดูยังงงมาก มีหญิงสาวใหญ่โตเดินมาใกล้ เดือนว่า เห็นมีแต่ผู้หญิงก็เลยมากวนตีใช่ปะ พูดจบก็ต่อยหน้านกดู ต่อยแล้วทุบไม่หยุด นกดูตอนนั้นก็เข้าใจแล้ว เขาบุกผิดหมู่บ้านล้วนหญิงนั่นแหละ หมู่บ้านล้วนหญิงห้ามผู้ชายเข้ามา